เอาเซ็ต
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเก็บไว้
ใหม่ ไม่ได้ตัดเก็บไว้
ในเมื่ออ่าพลาสเตอร์ก็ไม่ได้ sterile อะไรอืม
คิ้วหมายถึงคิ้ว
ก็นั่นแหละอ๋อหมายถึงกรณีตัดคิ้ว
อืมเพราะว่าเราต้องตัดคิ้วเหมือน
อืม อ๋อตัดคิ้วตัดคิ้ว
ยาก
ไม่ไม่นั่นเหมือนกันอ่ะ ไม่รู้ น่าจะกรรไกรธรรมดาไหมอังใช้อะไรตัดที่ไม่ใช้หัวใช้เบส
ใช้เบสค่ะเบสค่ะ
ที่บ้านไม่ตัดเลย
ไม่ไม่ตัดไม่ได้
พี่แอน
น้องใช้เบสตัดโอ้ยแล้วมัน
แผล มาตรฐานต้องตัดริมจากริมฝีปากไป
เบสเบสเหมือนกันค่ะ
คือเทรนด์ใหม่อะเขาไม่ตัดแล้วก็เหมือนกับ
แต่ว่าหนูต้องมีคำสั่งแพทย์หนูถึงจะช็อตทิว
neuro บางคนก็ซีเรียสเรื่องแฮนเอ่อ เรื่องแบบเกี่ยวกับพวกคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ตีช็อตมึงนะ
PCO2 อะไรเงี้ยมันมีผลกับค่า PCO2
ถ้าเราตัดทิ้งเหรอ
ใช่
พี่น้องใช้เบส
ฮะ
น้องใช้เบสตัด น้อง
ไอเบ
อืม
เบสก็ sterile สุด
ถ้าเบคือขอให้ sterile ไงล่ะ sterile ไม่ใช่
อืม
เออเบสมัน
ที่ทั่วไปในรู้จักนะ
เบสมันก็ตัดคิ้วมันก็ตัด
ไม่เหมือนอันนี้มันจะยาว ใช่เพราะว่าเบส sterile สุดแล้วครับง่ายสุดถ้าจะใช้เบส
ไม่ต้องมานั่ง re-sterile เปลือง re-sterile
ถูก
อันนี้ไม่ได้ว่าเลยแล้วแต่แต่ใช่นี่ตาหันโอเค
อีกต้นทุนสูงกว่า
ไอพิมพ์ไม่โอเคเลยแกมันก็ไม่
โอเค
มันไม่ sterile นะเนี่ย.